สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกันช่วงบ่ายวันนี้ บ่าย 2ครับ9 มีนาคม 2566ครับ ตรวจผลยืนยันตัวตนขึ้น3แบบแบบไหนผ่านครับ แบบไม่ผ่านจะต้องแก้อย่างไร แบบไหนผ่านได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับอธิบายเล็กน้อยครับสำหรับผู้ที่ ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้วนะครับหากท่านตรวจผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านก็ยังไม่ได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านต้องทำ2อย่าง อย่างที่1ยืนยันตัวตนให้ผ่านก่อน จึงจะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ใครไม่ยืนยันตัวตน จะไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะลงทะเบียนผ่านแล้วก็ตามลงทะเบียนแล้วผ่านการ พิจารณาว่าได้รับสิทธิ์แต่ถ้าไม่ยืนยันตัวตนให้ผ่านการยืนยันตัวตนนี่ จะไม่ได้รับสิทธิ์จะไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับเพราะว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่ เราจะยืนยันเพื่อรับสิทธิ์นะครับ ถึงแม้ว่าเราลงทะเบียนผ่านได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ ต้องไปยืนยันตัวตนให้ผ่านก่อนจึงจะถือว่าเรา จะใช้สิทธิ์นะครับใครยืนยันตัวตนไม่ผ่านหรือไม่ไปยืนยันจะไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยนี่คือความสำคัญของการยืนยันตัวตนนะครับ อีกอย่างก็ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์อันนั้นเอาไว้รับเงินสดในกรณีในอนาคตที่จะมีการเติมเงินสดให้นะครับส่วนผู้พิการ ไม่ใช่อนาคตและผู้พิการเนี่ยถ้าได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงินสดเข้าทุกเดือนเดือนละ200อันนั้น จะใช้ใน ระยะนี้เลยนะครับส่วนผู้ไม่ใช่ผู้พิการ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เพื่อรับเงินสดในกรณีที่มีการเติมเงินสดให้ในอนาคตนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินสดเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นเงื่อนไขของโครงการสวัสดิการแห่งรัฐว่า ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแล้วได้รับสิทธิ์แล้วต้องทำทั้งยืนยันตัวตนต้องผูกพร้อมเพย์ เลขบัญชีธนาคารที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับใครที่มีบัญชี ธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วไม่ต้องทำใหม่ ไม่ต้องทำพร้อมเพย์ใหม่มีแต่ยืนยันตัวตนให้ผ่านอย่างเดียวนะครับส่วนใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เลยต้องไปผูกเอาบัญชีเดิมไปผูกก็ได้ใครมีบัญชีเก่าอยู่แล้วใครไม่มีบัญชีเลยต้องไปเปิดบัญชีใหม่และผูกพร้อมเพย์ไปเลย สำหรับการไปยืนยันตัวตนนะครับทาง ธนาคารเขาก็จะยืนยันตัวตนที่ธกส.ออมสินกรุงไทยนะครับไปได้3แห่งนี้ไปที่ไหนก็ได้นะครับเมื่อไปแล้วเขาก็จะ เอาบัตรประชาชนของเราเสียบเข้าเครื่อง EDC นะครับ เครื่อง EDC เสร็จแล้วก็ให้เรากด ตั้งรหัสผ่าน6ตัว ก็เหมือนกันกับรหัสบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เก่านั่นแหละครับมันมี6ตัวเราก็ตั้งพอตั้งแล้วก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปยืนยันตัวตนแล้วตั้งเลขรหัส6หลักแล้วพอโน่นพอเดือนที่จะใช้สิทธิ์จำรหัส6ตัวนี้ไม่ได้ก็ไปรูดสินค้าไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องจำไว้ให้ดีเสร็จแล้วพอยืนยันตัวตนเขาก็จะสแกนใบหน้าท่านด้วย พอ กลับบ้านทีนี้เจ้าหน้าที่มักจะบอกว่าพรุ่งนี้ตรวจผลนะพรุ่งนี้ตรวจผลได้สมมติว่าสแกนวันนี้พรุ่งนี้ตรวจได้ อันนี้แหละพรุ่งนี้ตรวจได้วิธีตรวจก็คือเข้าไปทางเว็บไซต์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิมก็ตรวจเหมือนกันกับตรวจผลการลงทะเบียนรับสิทธิ์นี่แหละ เสร็จแล้วพอตรวจเสร็จแล้วก็ทราบผลว่าเราผ่านแล้วโครงการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะแต่ว่าเราก็ต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบนเพื่อดูข้างล่างเพื่อดูผลการยืนยันตัวตนว่าผ่านไหมครับทีนี้มันจะขึ้นอยู่3แบบ นะครับมันจะขึ้นอยู่3แบบ แล้วแต่ใครจะเจอแบบไหน แบบไหนผ่านไปดูกันครับ แบบที่1นะครับถ้าใครตรวจผลลงทะเบียนแล้ว แล้วก็เลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นข้างบนจนมาเห็นข้างล่าง ก็จะเห็นเครื่องหมายถูก2อันส่วนอันที่3ยังเฉยอยู่ กรณีแบบนี้ท่านไม่ต้องตกใจ อาจจะหมายความว่า ผลการยืนยันตัวตนเขายังไม่ได้อัปเดตให้เรามันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับวิธีแก้ไข สมมติว่าเราไปตรวจเราไปยืนยันตัวตนมาเมื่อวานนี้ วันนี้เข้าไปตรวจยังเป็น2เครื่องหมายถูกแบบนี้แต่ผลการยืนยันตัวตน ยังเป็นแบบนี้อยู่ อันนี้หมายความว่าเขายังไม่ได้อัปเดตข้อมูลให้เรา รอตรวจใหม่ค่ำๆพรุ่งนี้ครับ ไม่ใช่รอตรวจใหม่ค่ำๆวันนี้ ถ้าตรวจใหม่ค่ำๆวันนี้ยังเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ตรวจใหม่ นะครับ ถ้าตรวจสัก2วันผ่านไปยังเป็นแบบเดิมอยู่ ก็ติดต่อ ธนาคารไปยืนยันตัวตนใหม่นะครับ ทำไมเขายังไม่อัปเดตให้เราทำนองนี้นะครับนี่แบบที่1นะครับ แต่ถ้า ผ่านไปวัน2วันแล้วตรวจอีกแล้วมันขึ้นเครื่องหมาย3ถูกก็จึงผ่านนั่นหมายความว่า ตอนเราเห็นแบบนี้เขายังไม่อัปเดตตอนเราตรวจที่หลังวันต่อไปจึงตรวจเนี่ยเขาจึงอัปเดตข้อมูลให้เราก็เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ แบบที่2ครับ พอเข้าตรวจผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเลื่อนหน้าจอขึ้นไปข้างบน ถ้าเห็นแบบนี้เป็นเครื่องหมายกากบาทและก็ มีตัวหนังสือแดงๆบอกนี้ว่าตรงนี้ว่า ไม่ผ่านการยืนยันตัวตน แล้วพอใต้ตัวหนังสือสีแดงตัวนี้เขาบอกจะมีตัวหนังสือสีฟ้าอยู่ตรงนี้บอกว่า เขาก็จะบอกเหตุผลของการไม่ผ่านนะครับตัวนี้ยกตัวอย่างตัวนี้เขาบอกว่าผลการเปรียบเทียบภาพถ่ายใบหน้าไม่ผ่านอันนี้คือสแกนใบหน้าไม่ผ่าน พอสแกนใบหน้าไม่ผ่านแล้วเขาก็ยังบอกด้วย บรรทัดต่อมาว่ากรุณาติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการยืนยันตัวตน นั่นหมายความว่าต้องไปยืนยันตัวตนใหม่นะครับ สแกนใบหน้าไม่ผ่านก็กลับไปยืนยันตัวตนใหม่ แต่ทีนี้ถ้ามันสแกนถ้ามันยืนยันตัวตนไม่ผ่านด้วยสาเหตุอื่นเขาก็จะบอกตรงนี้ วิธีแก้ก็ต้องกลับไป ยืนยันตัวตนวิธีแก้ก็ต้องกลับไปยืนยันตัวตนใหม่แล้วไปแก้ไขที่ธนาคารนะครับแล้วแต่เขาจะบอกว่าตรงนี้ไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ แบบนี้ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่ สแกนใบหน้าไม่ผ่านต้องไปยืนยันตัวตนใหม่ ถ้าไม่ผ่านเพราะสาเหตุอื่น ก็ต้องกลับไปติดต่อธนาคาร เพื่อไปแก้สาเหตุอื่นด้วยนะครับ จึงจะยืนยันตัวตนผ่านในโอกาสต่อไปนะครับ ผ่านไปแล้ว2แบบ ทีนี้ถ้าใครขึ้นแบบนี้ จบ ครับ สิ้นสุดกระบวนการ รอใช้สิทธิ์ สวัสดิการแห่งรัฐได้เลย ถ้าใครขึ้นเครื่องหมายถูก3อันแบบนี้ก็แสดงว่ายืนยันตัวตนก็ผ่านแล้ว ก็รอใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐต่อไป ซึ่งใครสามารถยืนยันตัวตนและผ่าน3ขีดแบบนี้ภายใน 26 มีนา เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรก 1 เมษายน 66 นะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ